สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีพระสมเด็จสวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมครับผม พระสมเด็จองค์นี้เนื้อหามวลสาร จัดจ้านมากครับ มวลสารสวย ค่าแป้งค่าปูนธรรมชาติครับ เนื้อหาทรงพิมพ์ถือว่าเข้าตำรา ลองชมลองพิจารณาดูความสวยงามนะครับ พระสมเด็จสวยๆนี่ใครได้ชมก็หลงทุกคนนะครับ คนที่ชอบพระสมเด็จนี่จะรู้ดีเลย ยิ่งส่องยิ่งเพลินพระสมเด็จมีอะไรให้ดูเยอะ เนื้อหามวลสาร องค์ประกอบโดยรวม ห้อยพระสมเด็จองค์เดียวถือว่าแบบห้อยเบญจภาคี หลายชนิดเลย พระสมเด็จ พระสมเด็จเนี่ยประกอบด้วย พระซุ้มกอ พระผงสุพรรณ พระนางพญา พระรอด คือพระเบญจ หลากหลายชนิดเนี่ย เป็นหนึ่งในมวลสารในการสร้างพระสมเด็จครับ พระสมเด็จถึงได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่อง เพราะว่ารวบรวมผงวิเศษต่างๆมากมาย ปัจจุบันถึงเป็นที่แบบ เป็นพระที่ทุกคนอยากได้อยากมีไว้บูชา ค่อยๆศึกษาดูครับ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดู บางครั้งอาจไม่ต้องเสีย เสียเงินแบบราคาแพงๆก็ได้นะ ก็ได้พระสมเด็จแบบพระแท้ๆเอาไว้ใช้อย่างเงี้ย มีโอกาสครับ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆพิจารณาดู พระสมเด็จไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ค่อยๆพิจารณาดูนะครับ องค์ประกอบโดยรวมเนื้อหามวลสาร ซูมให้ดูเนื้อหากันแบบชัดๆนะครับ จะได้พิจารณาดูว่าในเนื้อพระสมเด็จมีอะไรบ้าง ส่วนตัวผมอะเวลาเวลาดูพระสมเด็จเนี่ย ผมมักจะดูเนื้อก่อน ทุกทีไม่รู้เป็นอะไร แต่ตามตำราบางทีเขาก็บอกให้ดูพิมพ์ก่อนนะ แต่ผมเองดูเนื้อก่อนทุกรอบ อืม ผมว่าเนื้อมันน่าจะทำยากกว่าพิมพ์นะ ความเก่าของเนื้อ ผมดูเนื้อก่อน พอผมพิจารณาเนื้อแล้ว คิดว่าเนื้อเก่ามีอายุมวลสารได้โอเค ผมถึงค่อยมา มามองทรงพิมพ์ของพระ เพราะว่าทรงพิมพ์ของพระเนี่ยถ้าพิจารณาดูดีๆผมว่ามันมีผิดเพี้ยนนะ มีผิดเพี้ยนไปบ้างของแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันหรอก ถ้ามีหนังสือพระสมเด็จลองเทียบดูได้นะครับ พิมพ์เดียวกันเนี่ยแหละลองเทียบดูเลยมองพระที่ลงในหนังสือเนี่ยมองเทียบดูเลยว่าสิบองค์อ่ะไม่เหมือนกันหรอกนะครับ มันเพี้ยนกันไปเรื่อยเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยแต่ว่าก็เพี้ยนไปเรื่อย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยึดหลักอะไรในการพิจารณาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ เอาความถนัดนะครับ ผมเป็นคนชอบดูเนื้อก่อน ดูเนื้อถ้าเนื้อโอเคแล้วค่อยมาดูพิมพ์ คือถ้าเนื้อไม่เก่าก็คือไม่สนเลยผม เหมือนเหมือนมันไม่มีเสน่ห์ในการแบบ ในการที่จะจะส่องจะอะไรเงี้ย ถ้าเนื้อไม่เก่ามันก็มันไม่มีเสน่ห์ มวลสารไม่มีมันก็ไม่มีเสน่ห์ พระสมเด็จเนี่ยหลักๆเลยที่ผมชอบ ที่ผมชอบดูที่ผมว่ามันโอเคสำหรับผมเนี่ยนะ ผมจะดูเนื้อถ้ามีมวลสาร มีการหดตัวของมวลสาร มีการมีรอยยุบรอยย่น คือมองมองออกว่าเออพระองค์นี้มีอายุอะไรประมาณนี้ครับ